สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่ที่ กลางดงนะครับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมมาดูมาเดินดูตลาด รวมน้ำใจชาวกลางดงนะครับนี่ครับชื่อ ป้ายตลาดนะครับตลาดรวมน้ำใจชาวกลางดงนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ กลางดงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับมาดู ผลไม้กันนะครับ นี่ครับ น้อยนา นี่ครับ มาดูกันนะครับน้อยหนานะครับน่า กินน่าทานทีเดียวนะครับพันธุ์ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะครับ สงสัยจะเป็นพันธุ์เพชรปากช่องนะครับมาดูกันนี่ปลาปลาทูหอมนะครับ มีหมากมีพลูกันเยอะเลยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมนะครับ อ่ามาเดินดูกันนะครับคุณผู้ชม อืมแถวๆนี้ปลาทูหอมจะเยอะทีเดียวนะครับนี่แล้วก็มีพวกหมากเยอะเลยนะครับหมาก ผลไม้มีแทบทุกชนิดนะครับ นี่ครับมีผลหมากรากไม้แทบจะทุกชนิดเลยนะครับ อ่าทุเรียนก็มีเช่นกันนะครับทุเรียนโลละร้อยห้าสิบนะครับทุเรียน อ่าทุเรียนก็มีเช่นกันนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชม ทุเรียนก็มีนะครับเงาะก็มีนะครับมากมาย หลากหลายชนิดเลยนะครับ อ่าผมพาทุกท่านเดินชมนะครับตลาดรวมน้ำใจกลางดงนะครับ ตลาดรวมน้ำใจชาวกลางดงโอ้ทองดีอันนี้ส้มโอพันทองดีนะครับทองดีหวานนะครับ นี่ครับ น่าทานทีเดียวนะครับตลาดรวมน้ำใจชาว กลางดงนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับน่าสนใจมากครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่คือตลาด รวมน้ำใจชาวกลางดงนะครับอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ขอบคุณครับสวัสดีครับ